เอาเลยยัง โอเคนะว่าได้ยังคะ โอเค
อ่ะเป็นต่อคะล่าสุดกำลังจะมีเพลงของตัวเองเออ
ครับผมใกล้ใกล้มากๆแล้วครับอีก2วัน30มีนาคมนี้ครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่า Shot Feel แรงไปไหมครับผม
เพลงนี้มันอะไรยังไงคะเพลง
จริงๆเพลงนี้เป็น first solo single ของต่อเองที่แบบว่าทุกคนไม่ว่า ไม่แม้กระทั่งต่อเองแล้วก็รวมถึง ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนแบบตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้มากๆเลยครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็น เราในฐานะที่แบบว่า เป็นศิลปินวงมาก่อน แล้วก็เริ่มมีผลงานการแสดงแล้ว แต่ว่าไม่อยากทิ้งในผลงานของการเป็นศิลปินในการเป็นนักร้องในการเป็น ศิลปินร้องเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังอยากให้มีผลงานเพลงเนี้ยต่อมาให้กับทุกคนอ่ะได้ติดตาม แล้วก็ยังจำภาพของเป็นต่อในฐานะคนที่แบบว่าเฮ้ยเป็นศิลปินคนหนึ่งเหมือนกันแบบไม่อยากให้ทุกคนลืมไปว่าเฮ้ยนายเป็นนักแสดงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ครับ ก็เลยแบบมีผลงานมีโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ออกมาครับผม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นมากๆ ในฐานะที่มันเป็นผลงานเดี่ยวของตัวเองด้วยครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มันเหมือนกับว่า เฮ้ยพอมันไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาดีไหมยังไง แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วตอนนี้ในกระบวนการที่เราทำตลอดมา คือเราไม่ได้ทำคนเดียวด้วย เรามีทีมเรามีทุกคนที่แบบว่าคอยช่วยเหลือคอย support เรามาตลอด เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรายิ่งแบบ relax แล้วก็สามารถตั้งใจทำผลงานนี้ออกมาแบบได้เต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในผลงานของเราด้วย
อย่างผลงานนี้มีไปปรึกษาใครบ้างไหมคะ
มีไปปรึกษาใครบ้างใช่ไหมฮะจริง ๆ แล้วมันเหมือนกับว่าในทีมการทำเพลงของเราอ่ะเรามีหลาย ๆ คนที่เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพมาก ๆ ในการทำเพลงครั้งนี้ เพราะว่าในส่วนของตัวเพลงเนี่ยเรามีพี่เบนซ์พี่อรันที่คอยเขียนเพลง เรามีพี่เอบอดแคสทำโปรดิวเซอร์ให้ แล้วก็มีพี่ก๊อฟเอฟฮีโร่มาร่วม featuring ด้วยเรียกว่ารวมตัวพ่อของวงการเพลงทุกๆคน แล้วก็ในส่วนของการกระบวนการทำงานอะเรายังมีครูพีที่คอยสอนร้องเพลง เรามีพี่มิกที่คอย choreograph ท่าเต้นให้ด้วยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าทีมเบื้องหลังทุกคนคือตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ออกมามาก ๆเลยครับ
ท่าเต้นจัดเต็มไหม
เรียกว่าทุกคำ
เออ
<laughs> เก็บทุกคำ
step คือเยอะเลยเหรอ
พอเปิดปุ๊บแบบปังมาก
อะไรนะครับ
พอแบบว่าพอออกมาปุ๊บแบบปังมากแบบ feedback ดีมากยังไงบ้าง
แล้วเหรอฮะ จริงอันสิ่งนี้ต้องแบบต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราอ่ะได้ spoil ผลงานชิ้นนี้ลงไปในเรียกว่า One Last One Goodbye Party ของเราใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นอะเราก็เลยแบบเฮ้ยในระหว่างเพลงที่มันยังไม่ปล่อยอ่ะมันจะต้องมีคอนเทนต์อะไรต่างๆ ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งทางทีมอ่ะคือวางแผนแบบดีมากๆในการแบบปล่อยคอนเทนต์ต่างๆ ทั้งรูปทั้งวิดีโอ รวมถึงมินิซีรีส์ด้วยเพราะว่าเรียกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันยิ่งใหญ่มากๆตรงที่มันไม่ได้มีแค่ทำเพลงออกมาทำ MV ชิ้นหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงใน YouTube แต่ว่าตัวเพลงเพลงเนี้ย มันมีความพิเศษก็คือมี short story ของตัวเองด้วย ที่เหมือนกับว่าเป็นการปูเรื่องทั้งหมดว่าเฮ้ยเรื่องราวใน MV อ่ะมันจะเชื่อมโยงกับตัว short story นี้ที่ลงเป็นมินิซีรีส์3 EP ใน TikTok Insight Entertainment ครับผม
เหมือนแบบว่าใครที่แบบว่ารอเป็นต่อก็คืออันนี้คือจุใจ
ครับผมเรียกว่าจุใจมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเติบโตมากับทุกๆคนมากๆก่อนที่จะได้รับชมผลงานตัวนี้จริงๆ เพราะว่าทุกคนก็ได้ติดตามมาตลอดตั้งแต่แบบว่า concept photo มาเป็น short video มาเป็นเรื่อง short story แล้วก็กว่าจะออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าได้เห็นมุมมองต่างๆ ของต่อด้วยในการทำอะไรต่างๆ แล้วก็นอกจากนี้หลังจากนี้ก็คือมันจะจบ plan ที่ schedule ที่ Insight ได้วางเอาไว้ใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ยมันก็จะมีผลงานให้ได้ติดตามกันอีก ยังมีคอนเทนต์อะไรต่างๆ ที่แบบว่ายังลงมากกว่านี้อีกครับผมต้องฝากทุกคนติดตามกันด้วย
แล้วด้านซีรีส์ล่ะคะ แล้วด้านซีรีส์ล่ะ
ด้านซีรีส์จริงๆเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งครับผมกับเรื่องใครในกระจก แล้วก็ตอนนี้กำลัง เปิดกล้องไปแล้ว เรียกว่าไปถ่ายมาแล้วหนึ่งคิว <laughs> กับเรื่องเพราะเธอคือรักแรกทำร่วมกับ GMMTV ครับผม
เป็นไงคะเรื่องนี้
ตื่นเต้นมากครับจริงๆในเรื่องใครในกระจกอ่ะเป็นครั้งแรกในการแสดงของต่อด้วย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะแสดงออกมาเป็นยังไง จากการที่แบบว่าเราไปร้องไปเต้นบนเวทีอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราจะต้องมาแสดงเป็นตัวละครในหน้าเซตหน้าฉากอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มปรับตัวได้ เราเริ่มเรียนรู้ในชีวิตในกองถ่ายอย่างเงี้ยมันก็สนุกครับผมสนุก
จะได้ดูได้ชมกันเมื่อไหร่คะเรื่องนี้
เรื่องนี้ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้ว แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบตัดต่อในการทำอะไรต่างๆ เบื้องหลัง แล้วก็หา slot on ครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องรอทาง Official ประกาศอีกครั้งหนึ่ง
งั้นฝากแฟนๆหน่อยเพลงทั้งเพลงทั้งซีรีส์ว่าจะได้ชมติดตาม
ครับผมก็ยังไงต้องฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ฝากติดตามฝาก support เป็นต่อด้วยนะครับ กับเพลง solo single ของตัวเองครั้งแรกในชีวิตนะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Shot Feel แรงไปไหมนะครับผม 30 มีนาคมนี้ที่ YouTube Insight Entertainment แล้วก็สตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งเลยครับผม แล้วก็ยังมีซีรีส์นะครับ ตอนนี้ถ่ายทำสองเรื่องก็คือใครในกระจกกับเพราะเธอคือรักแรก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอาจจะต้องรอทาง Official ประกาศครับผม
แชร์
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปขอถ่ายรูป
มาค่ะค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสอง
แล้วต่อก็ดีนะ จ้า
มาโอเคเนาะ ไปต่อลูกเดี๋ยวเดินขึ้นไปตรงเนี้ยถ่ายรูปตรงบันไดสีแดงก่อนนะ
ครับโอเคครับ
โอเคครับ ได้เลยลูกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ